หม้อน้ำก็ได้ให้เบิ่งแหน่เติมน้ำลงแหน่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าไพ่นี่ขึ้นมันมักสิเป็น <coughs> เอ่อช่วงล่างเนาะจ้าเนาะหากเป็นมอไซค์ก็ได้ช่วงล่างเบรกคลัตช์ล้อยางรถจั่งซี้เนาะจ้าเนาะเบิ่งนำเอ่อไอ้มงกุฎนี่ก็เปรียบเสมือนเอ่อช่วงบนนำเด้อจ้าเด้อช่วงบนพวงมาลัยระวังแหน่เวลาขับรถหากสิหักไปไสจั่งซี้มาไสจั่งซี้สิเลี้ยวสิหยังก็ให้ระวังแหน่เด้อจ้าเด้อเห็นบ่ฟ้าผ่าขึ้นนี่เห็นบ่เวลาสิหักเลี้ยวเอ่อทางจราจรเนาะจ้าเนาะเบิ่งป้ายนำแหน่อย่าขับรถเร็วเบิ่งป้ายนำไฟตึกพังขึ้นก็ได้เอ่อช่วงนี้ก็ให้หันมาปฏิบัติแหน่เด้อจ้าเด้อผู้ใดที่ห่างหายจากการปฏิบัติสวดมนต์อยู่อยู่บ้านก็ดีบ่ว่าสิเป็นอ่าผู้ที่ไปอ่าจำศีลอยู่วัดสิบห้าค่ำเนาะจ้าเนาะเออศีลน้อยศีลใหญ่ผู้ที่มักไปก็เลยเออก็ดีคือกันจ้าเพราะว่ามักทำบุญเอ่อหากผู้ที่อยู่บ้านก็ให้หันมาปฏิบัติแหน่เด้อจ้าเด้อสวดมนต์ทำวัตรไพ่ใบนี้ขึ้นคือต้องเน้นการสวดมนต์เลย ช่วงนี้ก็เลยเห็นบ่เป็น The Star เออบ่แม่น The Sun ขึ้น The Sun ขึ้นเนาะจ้าเนาะเออ The Sun ขึ้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะ